ช่วงนี้นายกดวงตก อาจารย์คฑา หมอดูชื่อดังการันตี พ้นตรุษจีนปี หกสี่ จะดีขึ้นนายคฑาชินบัญชร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ได้ทำนายดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า คนเกิดปีมะเมียโดยทั่วไป เป็นปีที่ตำบลกระสุนตกทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ คือ ปีมะเมีย ต้องปะทะชน แต่ไม่ต้องกังวล หากพ้นช่วงตรุษจีนปีหน้า หรือตั้งแต่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ก็ถือว่าทุกอย่างเดินหน้าไปได้ พร้อมแนะนำให้คนเกิดปีมะเมียทุกคน สวดมนต์ ไหว้พระ บทธรรมจักรกัมปวัตนสูตร และบรมมีสามสิบทัศ หรือบทมหาสมัย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบทสวดของพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ขงจื้อ ฮินดู และยูดาย จะช่วยส่งผลให้จิตของเราสงบ และระงับเพื่อเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ และพลังชีวิตกับตัวเรา รวมถึงทำให้มีสติ รู้ตื่น ในการดูแลตัวเอง ชาติ และบ้านเมือง